คำว่า Yoga ครับจะเป็นตัว two in one เรียกกันง่ายๆเลยนะครับ สามารถเป็นแท็บเล็ตก็ได้นะฮะในโหมดของแท็บเล็ตก็ได้ หรือว่าในโหมดของในเรื่องของการพิมพ์งานแบบโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ทั่วไปนะครับอ่าสามารถพับได้ครับ Yoga คำว่า Yoga ครับสามารถตั้งใช้งานแบบนี้ก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ หรือว่าใช้งานแบบนี้ก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ ผม นายเกียรติศักดิ์เจริญเจียนะครับ เป็น พี ซี Promoter จาก Lenovo Thailand นะฮะ วันนี้เรามีสินค้าหรือ Product ใหม่ๆ มาแนะนำนะครับ Yoga C สามสี่ศูนย์ นะครับ แปดแปด ที เอ นะครับ เรามาดู body ของเจ้าตัว Yoga C สามสี่ศูนย์ กันได้เลยครับ ตัวนี้ครับจะเป็นสี body นะครับ จะออกเป็นตัวดำเทาๆนิดๆนะครับ อ่า ด้านนี้คือด้านหลังนะฮะ ด้านล่างนะครับ นี่คือด้านหลัง body นะครับ ตัวนี้ดูด้านหลังกันก่อนครับ ตัวนี้จะมีโลโก้ของ Lenovo นะครับ คือด้านหลัง body นะครับ ด้านหลังบานพับนะครับ ด้านหน้าคือจะมีลักษณะแบบนี้นะครับ จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าอยู่ในด้านซ้ายมือของลูกค้าครับ มันจะมีโลโก้ของตัว ซี พี ยู นะฮะ ถ้าอยู่ด้านขวามือของลูกค้าฟีเจอร์การทำงานนะฮะ แสดงฟีเจอร์การทำงานลักษณะนะฮะ หรือจุดเด่นๆ การทำงานของของระบบของเจ้า Lenovo C สามสี่ศูนย์ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับตัว ซี พี ยู อ่า Ryzen ห้า สามห้าศูนย์ศูนย์ ยู นะครับ RAM สี่ จิก ตัวนี้จะได้ เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู สองร้อยห้าสิบหก จิกมานะฮะ หรือว่าเป็นฮาร์ดดิสก์ความเร็วสูงมา ก็มาพร้อมกับตัว Windows สิบ ของแท้ จะให้มาเลยครับจากตัวบริษัทครับ ใช้ได้ตลอดชีพนะฮะ ไม่มีวันหมดอายุนะฮะ และตัวนี้จะมาพร้อมกับหน้าจอ Full เอช ดี ความละเอียดถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันแปดสิบ พี เลยนะครับ ในลักษณะครับน้ำหนักจะบางเบานะครับ น้ำหนักบางเบานะฮะ พกพาสะดวกสบายนะครับ ตัวนี้น้ำหนักบางเบาแน่นอนนะฮะ คือดูจากตัวในส่วนของ ความบางนะครับ นี้ครับจะประมาณนี้ นะครับ นี่คือด้านล่างครับ นี่คือด้านหลังครับ นะครับ แล้วมาดูในส่วนของพอร์ตการเชื่อมต่อหรือว่าพอร์ตการใช้งานนะครับ ตัวนี้ครับด้านขวามือนะฮะจะมี ยู เอส บี สามจุดศูนย์ มาให้ครับ ก็มี memory card มีตัวปุ่ม power นะครับ ปุ่มเปิดนะครับ ด้านหนึ่งก็จะมีตัวส่วนของพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ การเชื่อมต่อนะฮะ ก็จะมีส่วนของพอร์ต Type C เข้ามานะครับ ตัวนี้ครับจะมีลักษณะ นะครับคำว่า Yoga ครับจะเป็นตัว two in one เรียกกันง่ายๆเลยนะครับ สามารถเป็นแท็บเล็ตก็ได้นะฮะ ในโหมดของแท็บเล็ตก็ได้ หรือว่าในโหมดของในเรื่องของการพิมพ์งานแบบโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ทั่วไปนะครับ พร้อมหน้าจอเป็นตัว touch screen ด้วยนะครับ รุ่นนี้จะสามารถ พับได้คือ สามร้อยหกสิบ องศาเลยทีเดียวนะครับ นี่คือเข้ามาในโหมดของแท็บเล็ตแล้วครับ นี่ก็คือจะเป็นในโหมดของแท็บเล็ตแบบนี้นะครับ อ่า สามารถพับได้ครับ Yoga คำว่า Yoga ครับ สามารถตั้งใช้งานแบบนี้ก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ หรือว่าใช้งานแบบนี้ก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่คือจุด จุดเด่นข้อแรกครับ อันดับสองเลยครับ ตัวนี้จะให้ฟังก์ชันครับ คือเขาเรียกว่าโหมดต่อ fingerprint ครับ ตัวนี้จะสามารถสแกนผ่านทางลายนิ้วมือของเราได้นะครับ หลังจากนี้ครับจะมีอะไรครับ รุ่นนี้ครับมี backlight keyboard มาให้ครับนะฮะ สามารถเปิดใช้งานตอนกลางคืนได้ครับ ในส่วนของความสว่างของ backlight keyboard นะฮะ สามารถเปิดได้นะครับ มี backlight keyboard ให้นะฮะ เป็นสีขาวฟ้าครับ สวยครับ เจ้า Yoga C สามสี่ศูนย์ เนี่ย นี่เลยครับ แถมปากกา Active Pen มาให้ด้วยเลยครับ ตัวนี้ปากกา Active Pen ที่แถมมาให้นี่คือข้อดียังไงครับ ตัวนี้ครับรองรับการกดได้อยู่ที่ สองพันสี่สิบแปด ระดับในการกดนะครับ ความแรง ความเบา ความหนา ความบางของเส้นครับ แล้วแต่ลูกค้าจะบรรจงได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นปากกา stylus หรือว่าปากกาอัจฉริยะที่มอบมอบให้ที่แถมให้ฟรีๆเลยนะครับ นี่คือปากกา Active Pen รองรับการกดได้อยู่ที่ สองพันสี่สิบแปด ระดับ ในแรงกดนะครับ ตัวนี้ครับสเปคตัวนี้ครับ ถ้าว่าลูกค้าจะเอาไปพิมพ์งานใช่ไหมฮะ ปกติพิมพ์งานรุ่นหนักเป็นรุ่นนี้ครับยังสามารถตัดต่อไฟล์วิดีโอได้แบบสบายๆเลยนะครับ ในสเปคตัวนี้นะครับ ให้ลูกค้าไว้ใจได้เลยครับ กับตัว Yoga C สามสี่ศูนย์ ตัวนี้ครับ การรับประกันนี้คือข้อดีของ Lenovo เจ้า Yoga C สามสี่ศูนย์ นี้การรับประกันครับ เขาเรียกว่ารับประกัน On-Site Service ครับ On-Site Service ครับก็คือข้อดีครับ ลูกค้าถ้ามีปัญหาลูกค้าไม่ต้องถือเครื่องมาเองครับ ตัวนี้โทรเบอร์ On-Site ได้เลยครับ คือรับซ่อมฟรีถึงบ้าน สอง ปีเต็มเลยนะครับ ไม่ต้องลูกค้าคุณลูกค้าไม่ต้องเข้ามาในส่วนของร้านหรือยกเครื่องเข้ามาครับ ตัวนี้สามารถโทรเบอร์ On-Site ได้ครับ อ่าโทร On-Site เขาเรียกว่าการรับซ่อมฟรีถึงบ้านนะครับหนึ่งวันทำการนะครับในการ On-Site ของบริษัท Lenovo Thailand นะครับ ก็คือโทรวันนี้นะฮะจะถึงลูกค้าในเรื่องของราคาครับ สุดท้ายนี้ครับ ลูกค้าคิดว่าสเปคที่ผมพูดไปเนี่ยฮะ โอ้ บางคนก็คิดว่าโอ้ได้ทั้งระบบที่ดี แถมปากกาด้วยนะฮะ ในระบบที่ดีสเปคที่ดีนะฮะ ได้หมดทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็น backlight keyboard fingerprint หน้าจอ Full เอช ดี touch screen แถมปากกาครับ ลูกค้าคิดว่าประมาณสองประมาณเกือบ สองหมื่น หรือ สองหมื่น นิดๆแน่นอนครับ แต่ราคานี้ครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ไม่พอครับ ช่วงนี้ทางหจก.อุบลคอมพิวเตอร์ได้จับมือกับบริษัท Lenovo Thailand ครับ ได้ทำโปรโมชั่นในช่วงโควิด สิบเก้า นี้ครับ ลดอีก สองพัน ครับ เหลืออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาททันทีครับ ตัวนี้ครับ สุดท้ายนี้คือสินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับ บอกคุณลูกค้าเลยครับ ได้แค่ช่วงโควิด สิบเก้า นี้นะครับ ได้แค่ช่วงโควิด สิบเก้า นี้นะครับ และขอฝากช่องทางการซื้อออนไลน์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท อุบลคอมพิวเตอร์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ และช่องทาง YouTube ครับ อุบลคอมพิวเตอร์ออนไลน์นะครับ สุดท้ายนี้ครับ ผมก็ จะขอฝากนะครับ ด้วยความห่วงใยและความปรารถนาดีจากหจก.อุบลคอมพิวเตอร์นะครับ และบริษัท Lenovo Thailand ในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า นี้นะฮะ พวกเราขอเป็นกำลังใจให้แก่คุณลูกค้าทุกท่านนะฮะ ได้ผ่านวิกฤตตัวนี้ไปได้ด้วยดีนะฮะ และเราจะสู้ไปด้วยกัน สวัสดีครับ